วันนี้ค่ะ 3 กันยายน 2557 สำนักข่าวของเกาหลีใต้รายงานว่าอดีตนักแสดงชื่อดัง ยูอาอิน วัย 33 ปี ถูกศาลแขวงกลางกรุงโซลตัดสินโทษจำคุกเป็นเวลา 1 ปี พร้อมสั่งปรับเงินจำนวน 2 ล้านวอน หรือราว 60,000 บาทไทย ฐานใช้ยาเสพติดผิดกฎหมาย จากที่อัยการร้องขอต่อศาลให้จำเลยได้รับโทษจำคุกเป็นเวลา 4 ปีค่ะ โดยยูอาอินถูกดำเนินคดีหลายๆข้อหาค่ะ จากการใช้ยาโปรโพฟอลอย่างผิดกฎหมาย โดยอ้างว่าเป็นการใช้ในการทำศัลยกรรมความงามที่เขาใช้ถึง 181 ครั้ง ระหว่างปี 2563 ถึง 2565 และยังเผชิญข้อกล่าวหาซื้อยานอนหลับ 1,100 เม็ดโดยใบสั่งยาที่ใช้ชื่อของบุคคลอื่นอย่างผิดกฎหมายด้วย รวมถึงการสูบกัญชาขณะอยู่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมกราคม และการบังคับให้ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาเพิกถอนคำให้การที่เป็นการกล่าวหาต่อเขา และเขาถูกคุมตัวเข้าห้องขังทันทีที่ศาลเสร็จสิ้นคำตัดสินค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแพทย์ผู้จ่ายยาโปรโพฟอลแก่ยูอาอินโดยไม่มีใบสั่งยาที่ถูกต้องนั้นได้รับโทษปรับเงินไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะจำนวน 40 ล้านวอนหรือราว 1 ล้านบาท